ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่พี่น้องมาเข้าดาวนะครับมาเป็นกำลัง
สวัสดีค่ะพี่โน
ครับผม
ใจก็ขอฝากทีมงานน้องใหม่ของวงการลิเกไทยนะครับทีมงานของดวงเก้านี่คือคลื่นลูกใหม่ของวงการลิเกไทยที่เราเกาะกลุ่มทำการแสดงนะครับเป็นเวลาเกือบสองปีเต็มๆ
สวัสดีปีใหม่
สำหรับการก่อตั้งคณะขึ้นนะครับ เอ่อน้ำชัยเอาขนนกออกก่อน
พี่โนจับรางวัลนะคะมีกี่คนสี่คนใช่ไหมวันนี้
ขนนกก็ออกก่อน
โนนก
ไป
อ๋อโนนก
ไปหลังเวทีนะ หลังเวทีนะคะพี่พายอย่าเพิ่งรีบจับนะคะ
แม่แม่
อ่ามาจับฉลากของขวัญกันก่อนครับหลังเวที
เอ
ขอเวลาเครื่องไฟ สักยี่สิบนาทีนะครับ อ้าวเชิญเชิญ
เย้
นักแสดงนะครับ ขอให้รวยทุกคนนะครับผู้ใหญ่ขวดด้วยนะฮะปีพาดทุกๆคนนะฮะขอให้ได้ให้โดน
โอ้โหได้เลยโอ้
สวัสดีปีใหม่ครับให้รวยๆครับ
เออพนักงานเวทีตกเวทีครับผม
ครับรวยๆรวยๆทุกคนเลยนะ
ขอให้ท่านผู้ชมรวยๆครับผม ขอให้เป็นเศรษฐีขี่เรือเหาะพวกเราจะได้ไปเกาะท่านกิน
ขอให้แฟนคลับดวงเก้าทุกๆท่านนะฮะ
ให้ฟิว
ร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะฮะรวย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 ทุกคนนะฮะร่ำรวยใหญ่โตนะฮะ
ด้วย
ผู้ใหญ่ขวดก็เช่นกันนะน้อง ขอให้มีเมียอีกสักสี่คน
ขอบคุณครับ ไป จับของขวัญแล้วนะครับ